สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้าอ้อยหายไป <laughs> หายไปไม่ได้ไปไหนหรอกจ้าเพื่อนๆจ้า ก็บอกแล้วว่าลุงเสียไง แล้วลุงเผาวันอาทิตย์นู้นเลยป้าอ้อยก็เลยยุ่งจะแต่ก็แพ็คของให้พี่ป้านาอาลุงครบหมดทุกคนแล้วนะจ๊ะส่งไปแล้ว แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันอีกเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะเพราะช่วงนี้ป้าอ้อยก็จะแบ่งปันบอนซี่ให้เนี่ยเนาะอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาทำให้ดู หรือว่ายังไง เพราะว่ามันยุ่งจริงๆจ้ะแล้วงานผ้าเริ่มมีเริ่มเยอะเนาะเพราะว่า ป้าอ้อยก็ได้ซ่อนทำไปหมดแล้วแหละ แต่ละเรื่องแต่ละอย่าง <laughs> แล้วป้าอ้อยก็เลยไม่รู้จะทำอะไรให้ดู แต่ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปัน ไอแกนกอะ มันมาร้อง แต่ป้าอ้อยก็เดี๋ยวให้มันผ่านช่วงไอ้นี้ไปแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะพามาให้ดูอัปเดตไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นให้ดูนะจ๊ะ ก็ยังมีเรื่อยๆแล้วอ่ะจะว่าไม่ให้ดูนี่ป้าอ้อยก็จะ ให้ เพื่อนๆลุงๆดู เนี่ย อันนี้ก็คือบอนซี่ อันนี้เหลืองตั้งแต่เกิดเลย อันนี้ก็คือง่ายๆเลยใกล้ราชาวดีนี่เริ่มกัดซี่แล้ว ป้าอ้อยจำได้ว่าเมื่อเนื้อฟังเนี่ยเป็นชิ้นผ้าตั้งแต่เล็กๆรุ่นแรกเลยนะกระทั่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดป้าอ้อยก็จะเลี้ยงของป้าอ้อยมาเรื่อยแหละ ซึ่งเป็นของป้าอ้อยเองที่ทำแบบเป็นรุ่นแรกๆเลยอะตั้งแต่ปีกายป้าอ้อยก็ปลูกมาตั้งแต่เด็ก เมื่อจะต้นเท่านี้แหละป้าอ้อยก็ใส่กระถางเลี้ยงมาเรื่อยเปลี่ยนมาเรื่อยเพื่อนๆ จนเข้ามีลูกแหละ เนี่ยเห็นไหมมีลูกเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณก็เกือบปีเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยกว่าจะนั้นเนี่ยเกือบปีขนาดนี้ยังไม่กัดซี่เลย แล้วป้าอ้อยก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่าหัวแค่ไหนแล้วเพราะป้าอ้อยก็ไม่ได้ลือเข้าดูเลยเนี่ย แต่เอามาให้ดูว่าเนี่ยบอนซี่จากต้นเล็กๆ แต่มีหัวนะมีแน่นอนจนเขาเกิดลูกขึ้นมาแบบนี้เนี่ย อันนี้เลี้ยงมาเรื่อยๆ อันนี้คือไก่ราชาวดีนะจ๊ะไก่ราชาวดีจะกัดเป็นซี่แดงๆสวยๆเนาะตระกูลไก่เรามันจะกัดช้า บอกให้ฟังว่าบอนซี่มันใช้เวลานานเพื่อนๆกว่าจะ มีหัวมีลูกแล้วการกัดซี่นี่เลี้ยงจะครบปีละตั้งแต่ปีกายแล้วจ้ะแล้วนี่มันก็4 เดือนแล้วอะ ใช่ไหมเดือนเมษาแล้วเนาะตั้งแต่มกราแล้วเนี่ยป้าอ้อยเลี้ยงมาตั้งแต่ปีกายจำได้ ก็เนี่ยก็เกือบปีละเพิ่งจะได้เท่านี้เอง อันนี้คือบอนนอกตู้นะไม่ได้อยู่ในตู้เลยเนี่ยตั้งไว้ตั้งป้าอ้อยก็จะทำแยกโซนของป้าอ้อยไว้นะว่าอันเนี้ยตั้งไว้อย่างนี้ อันนี้เลี้ยงแบบอยู่นอกตู้เลย มันจะเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ยแต่มันสูงเนาะเพราะว่าบอนโบราณจะทรงสูงๆทั้งนั้นเลย พวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ป้าอ้อยมาให้ดูตัวอย่างต้นที่หนึ่งแต่ป้าอ้อยค่ายนะจ๊ะต้นนี้ใกล้ราชาวดีต้นนี้ค่าย ก็จะเอามาค่ายนี่แหละ มีคนซื้อก็ค่ายไม่มีคนซื้อป้าอ้อยก็จะเลี้ยงไปจนกว่ามันจะกัดซี่ซ้วยเป็นพุ่มเป็นกอก็ไม่ว่ากันนะนี่ต้นที่สอง อันนี้คือหนุมานคัดสมาธิ ตอนนั้นที่ป้าอ้อยเอามาค่ายเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อหรอกเพื่อนๆช่วงนั้นเนี่ยรูปร่างแบบนี้ไม่มีใครซื้อแน่นอนนี่เขามีลูกนะอันนี้คือต้นแม่นะแล้วเนี่ยป้าอ้อยฟังทางหัวนะจ๊ะแล้วดูโคนอันนี้แตกขึ้นมาป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นดอกหรืออะไรด้วยซ้ำไปไม่น่าจะเป็นยอดไม้เนี่ยแล้วเขามีลูกซ่องลูกเนี่ยได้ซ่องต้นซ่องนอแล้วลูกห้างขนาดเนี่ยเพื่อนๆนึกดูว่าหัวจะใหญ่แค่ไหน อันนี้คือคัดสมาธิเพื่อนๆนี่คือหนุมานคัดสมาธินี่เพื่อนๆให้ดูนี่เนาะเนี่ยก็มีต้นหนึ่งซึ่งป้าอ้อยว่าจะเอาออกมาแบ่งปันเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆน่าจะคัดสมาธิ มีหู้ติ้งๆมาน้อยๆนึงใบนี้ยังไม่มีหู้นะจ๊ะมีติ้งๆมาน้อยนึงแต่หนุมานแน่นอน หนุมานนะป้าอ้อยนะเยอะแต่ป้าอ้อยนะ มันต้นเล็กๆแค่ๆเกนๆแล้วก็เลี้ยงไว้ตรงไหนมั้ง ก็ยังไม่รู้แต่มีต้นเนี่ยสวยป้าอ้อยก็เลยจะแบ่งเอามาแบ่งปันแล้วเป็นไม้มีหัวดูโคน นี่ ป้าอ้อยจะบอกว่าเท่ากับไอ้นี้เลยนะปากกาป้าอ้อยเลยนะจ๊ะโคนนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ามีดอกหรืออะไรเนี่ย ที่เอามาให้ดูก็คือป้าอ้อยจะบอกว่าเนี่ยบอนซี่ที่มีหัวอันนี้ป้าอ้อยฟังไว้นะไม่ได้ป้าจอมไม่ได้ผ้าชิ้นฟังไว้เฉยๆรอเข้าขึ้น ใช้เวลาประมาณ2 เดือนกว่าเอาหัวมาฟังเนี่ยจะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่คือต้นแม่แล้วก็จะมีลูกๆตามมา แบบที่ป้าอ้อยบอกเพื่อนๆว่าถ้ามันไม่โตตัดทิ้งตอนนั้นนะมันไม่โตหรอกมันเนี่ยขึ้นมาเมื่อไรก็รูปร่างแบบนี้รูปร่างแบบนี้แต่มันมีหัวไงป้าอ้อยเลยตัดเลยตัดทิ้งแต่อันนี้ใส่ตู้อบเพื่อนๆอันนี้เอาออกมาได้สัก 6-7 วันแล้วแหละเอามาตั้งไว้เพื่อให้มันแข็งแรงป้าอ้อยจะมาค่ายเพื่อนเนี่ย แล้วพอนานเข้าก็โพ่รู้โพ่เต้ามาป้าอ้อยก็จะค่าย เอามาค่ายอันนี้บอนมีหัวแน่นอนซึ่งเนี่ยเห็นไหมป้าอ้อยบอกแล้วเขาจะพาลูกๆมาด้วย สำหรับบอนที่ไม่สวยไม่โตเพื่อนๆไม่ต้องกลัวยังไงเขามีลูกมาแน่นอนถ้ามีหัวฟังเลยอันนี้หัวใหญ่ ตอนฟังก็ไม่ใหญ่แต่พอลูกเขาออกมาเหมือนกว้างมากเลยเนี่ยประมาณคืบนึงเลยช่วงห้างแต่อันนี้ป้าอ้อยไม่มั่นใจว่าจะเป็นดอกหรือช่อ หรือรอดนะไม่รู้ว่ารอดหรือดอกแล้วแต่เนาะเพื่อนๆอันนี้ นี่แหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะผ่ามาให้ดู ป้าอ้อยบอกแล้วบอนซี่ไม่สวยตัดใบทิ้งตัดใบทิ้งเกิดไม่สวยใช่ไหลเหมือนเดิมเพื่อนๆ บอนซี่ที่ไม่โตให้รื้อออกให้หมดตัดใบเอาขั้วฟังใหม่ปลูกใหม่เปลี่ยนดินใหม่ ปลูกใหม่เพื่อนๆบอนซี่ที่เราอยากขยายพันธุ์ให้มันโตขึ้นมาสวยเลยกับป้าจอมเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะบอกซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนี้สำหรับเพื่อเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วป้าอ้อยก็ทำจริงแล้วเอามาให้ดูจริงนี่นะจ๊ะนี่คือพ้นข้องการไอ้นี้ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆก็แยกนอกไปเนี่ยแยกมันทุกครั้งตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนแยกนอกเนี่ยสมมติว่าค่ายไปไม่มีใครซื้อป้าอ้อยรออีกสักเดือนนึงพอต้นเขาโตเท่าๆเป็นแม่ได้ป้าอ้อยก็แยกนอกก็ไปใส่กระทั่งใหม่ ต้นแม่นี่ก็ปล่อยต่อไปเลี้ยงเขาต่อไปเดี๋ยวเขาก็มีลูกมีเต้าถ้าไม่แยกเราก็เลี้ยงให้มันเป็นฟอร์มกอไปอันนี้นะจ๊ะคือบอนซี่ของเราเอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่ก็เริ่มจากอันนี้เลยไก่ราชาวดีต้นนี้ ใครจะรับต้นนี้มีหัวแล้วป้าอ้อยข้อที่150 บาทไก่ราชา อันนี้มันเป็นของป้าอ้อยเองแหละไก่ราชาวดีเลี้ยงมาโอ้ยเป็นปีแล้วมั้ง อย่างน้อยๆ6 เดือนแหละเพื่อนๆ กัดซี่ขนาดนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทไม้มีหัว เพื่อนๆไม้มีหัว150 บาทไก่ราชาวดีนะจ๊ะ โอ้รถ มันคึมๆเนาะ150เพื่อนๆอันนี้ของป้าอ้อยเองป้าอ้อยก็จะค่ายประมาณนี้ ป้าอ้อยไม่มีระบบปลายทางแล้วนะจ๊ะยกเลิกป้าอ้อยก็ไม่ยากจะไป โหลดอีกอันหนึ่งป้าอ้อยกลัวพอเวลาป้าอ้อยแพ็คแล้วเรียกรถแล้วเขาไม่มารับเพื่อนๆ เอาความจริงเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายเนาะให้ลุงป้าป้าเข้าใจป้าอ้อยด้วยเนาะถ้าเกิดอยากได้ยังไงก็รบกวนโอนให้ป้าอ้อยเนาะที่โอนง่ายๆนะจ๊ะป้าอ้อยไม่ใช่ไม่ไว้ใจใครเนาะให้ไว้ใจป้าอ้อยว่าป้าอ้อยส่งจริงซึ่งช้าบ้างอะไรบ้างก็ไม่เกิน3 วัน 4 วันจ้ะ พอสร้างบางคนสร้างวันนี้พรุ่งนี้ป้าอ้อยก็ส่งแล้วบางทีป้าอ้อยมีแค่ซ่องหลังหรือซ้ำหลังป้าอ้อยก็ต้องรอให้มันครบสักซ้ำหลังขึ้นไปป้าอ้อยถึงจะแพ็คได้ส่งพร้อมๆกันคุณไปรษณีย์เขาก็จะได้มารับเย็นบ้านถ้าสักซ่องหลังเนี้ยมันก็เสียเที่ยวเข้าแล้วป้าอ้อยต้องอ้อไปส่งเองอะจ้ะ มันไปไกลจากบ้านป้าอ้อยเนาะเพราะฉะนั้นป้าอ้อยก็จะรอรวมมันก็จะคือช้าแค่ช่วงนี้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะไม่มีระบบปลายทางนะจ๊ะแล้วใครจะสร้างบอนซี่ป้าอ้อยก็ทักป้าอ้อยมาได้เลยเนาะต้นนี้150 บาทจ้ะใกล้ราชาวดีต้นที่หนึ่ง ต้นที่ซ่องอันนี้หนุมานขัดสมาธิเพื่อนๆ ขัดสมาธิต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทพร้อมลูกแม่พร้อมลูกนะจ๊ะขัดสมาธิ200 บาทไม้มีหัวของป้าอ้อยเอง อันนี้ป้าอ้อยไม่ได้รับขัดสมาธิ ขัดสมาธิ200 บาทจ้ะ นี่ ใครที่คิดจะสะสมบอนซี่ก็สะสมบอนซี่ที่เป็นตับอะป้าอ้อยว่ามันจะเป็นบอนที่ซื้อง่ายค่ายคล่องนะจ๊ะเพราะบางตัวก็ยังไม่มีบางตัวก็ยังไม่ไอ้นี่เนาะ อันนี้มีนามว่าอะไรเดี๋ยว รอดไม้แทง มันมีใบเลื่องเราต้องเอาออก นี่ใบเลื่องใบไม่สวยมันชื่ออะไรเนาะ อ๋ออันนี้ชื่อซี่กาญจนาภิเษกจ้ะเพื่อนๆนี่เขาแทงรอดไม้มาแล้วเดี๋ยวป้าอ้อย นั้นไม่ นี่ซี่กาญจนาภิเษกต้นนี้นี่มีรอดแทงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะซี่กาญจนาภิเษกต้นนี้ป้าอ้อยข้อ200 บาทไม้มีหัวนะจ๊ะไม้มีหัวนะ200 บาทจ้าซี่กาญจนาภิเษกนี่ ต้นนี้ ต่อไปนี่ ป้าอ้อยก็ยังค่ายอยู่ เพชรพันล้านเพื่อนๆ กระถางนะจะ12 นิ้วหรือ14 นิ้วเนี่ยพุ่มแน่นๆกอแน่นๆดกๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆดกๆอย่างนี้เลยมีประมาณ เป็น10ต้นแหละเพื่อนๆนี่กอใหญ่ๆอย่างนี้นะจ๊ะเพชรพันล้านนี่เห็นไหมกัดซี่ดุๆอย่างนี้ ใครจะรับเพชรพันล้านกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่500 บาทรวมส่งเพื่อนๆ500นะจ๊ะรวมส่งเริ่มกัดซี่ดีแล้วนะจ๊ะนี่กัดซี่สวยแล้วเพชรพันล้านนี่เริ่มมาแล้วโอ้นี่กำลังสวยเลยได้ฝนด้วยแหละเพื่อนๆ จะมีใบเรื่องบ้างมีใบเรื่องบ้างเพราะเขาต้องทิ้งใบเนาะป้าอ้อยก็อาจจะตัดทิ้งให้ บางทีเพื่อนๆสร้างว่าตอนสร้างใบโดก ป้าอ้อยก็ตัดทิ้งให้เพราะยังไงเขาต้องขายน้ำอยู่แล้วเวลาการเดินทางนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ให้เข้าใจด้วยเนาะนี่เพชรพันล้านเพื่อนๆเพชรพันล้านกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่500 บาทรวมส่งกระถาง12 นิ้วกระถางใหญ่เนี่ยให้เทียบกับนี่ ปึ๊บ อ่ะให้เทียบกับปากกาป้าอ้อยเนี่ยมันใหญ่กอมันใหญ่ให้ประจะนี่เนาะนี่เนาะกัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะ โอ้โหหนัก ต่อไปอันนี้พระนครเพื่อนๆที่ป้าอ้อยบอกวันนั้นนะโอ้โหใบใหญ่เท่าจานข้าวนี่ป้าอ้อยจะให้ดูพระนครจริงๆนี่ไงใบข้าวกลมนี่ลูกข้าว โพ่ลูกมาหนึ่งต้นนี่แทงลอดไหมนี่แทงลอดไหมให้ดูปากกาป้าอ้อยนี่ถือว่าเล็กไปเลยนะจ๊ะพระนครต้นนี้ พระนครต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่450 บาทเป็นไซแม่พันธุ์พระนครจริงนี่ให้ดูลูกนี่ใบกลมบล็อก แต่พอใหญ่แก่เลยมันจะเป็นแบบนี้เนาะรวมส่งนะจ๊ะซ่องกระทั่งนี้คือราคารวมส่งเนาะพระนครกับเพชรพันล้านนี่เพื่อนๆใหญ่จริงๆแล้วแทงลอดไหมแล้วด้วยลอดไหมก็มาแดงมีลูกบอนมีหัวแน่นอนเพื่อนๆเนี่ยซื้อไปตั้งซ้วยได้เลยเอาดินเติมปุ้ยเติมแค่นั้นจบไม่ต้องใส่อะไรมากมายนี่ นกมันร้องให้เพื่อนๆ <laughs> มันน้าโมโห อันนี้ล่วงปูซิดจ้ะล่วงปูซิดเดี๋ยว ขยับกองหน่อยซี่ไม่สวยมันต้องกระดกกระดกอย่างนี้นี่เดี๋ยว ป้าอ้อยกดแมบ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  ป้าอ้อยก็เพียเพียไปงานศพทุกคืนทุกวันกลับมาเช้าก็แพ็คข้อง ล่วงปูซิดนะจ๊ะ ล่วงปูซิดนี่ด่างบอนด่างบอนปลายบอนด่างนี่แหละบอนด่างเพื่อนๆเขาจะมีจุดแดงๆเป็นบอนกาบกาบสวยทุกอันเลยนะจ๊ะ ล่วงปูซิด ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทหมายมีหัวนะจ๊ะหลวงปู่สิทธิ์หมายมีหัวจ้านี่มุนมุนมุนให้ดู บอซี่ของป้าอ้อยจะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะจ๊ะ5 นิ้ว แล้วก็อันนี้6 นิ้ว อันนี้คือลูกแตงโมลูกแตงโมเป็นบอนสวยนี่เห็นปะจ๊ะลูกแตงโมโอ้โหซี่สั้นสดใสสวยอันนี้ใส่แม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะ230อันนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะจ๊ะ230 บาทจ้านี่ อันนี้คือเท้ากบิลพรหมเพื่อนๆบอนเก้านะสะสมนะจ๊ะเข้าก็จะเป็นเนี่ยใบเขียวๆแดงๆอย่างนี้เท้ากบิลพรหมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์เท้ากบิลพรหมบอนเก้าจ้ะบอนเก้าบอนเก้าที่นาสะสมเท้ากบิลพรหม ต่อไปอันนี้เพชรพันล้านอันนี้ ใบนี้อาจจะแก้แล้วจ้ะแต่ก็คือต้นแม่เลยแล้วล้อมรอบนี้ก็คือลูกทั้งนั้น กระถางนี้280 บาทลูกดกๆเลยนี่ต้นแม่อยู่ต้นกลางอันนี้ลูกล้อมรอบเลยนะจ๊ะไปถึงเปลี่ยนกระถางได้เลยนี่พร้อมเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะเพชรพันล้านนี่280 บาทกระถางนี้จะเพชรพันล้านแต่ใบเนี่ยเรื่องแล้วล่ะต้องตัดทิ้งเนี่ยต้นแม่เลยอันนี้คือต้นแม่เลย280 บาทเพื่อนๆมีค่าส่ง70นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามีค่าส่ง70 บาท ลุงป้านาอาทั้งหลาย ซ่องหลังก็140 บาทจ้ะ นี่ซ่องหลังก็140ซ้ำหลังก็200 บาท210 บาท เพื่อนๆอันนี้ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองต้นนี้เป็นไซแม่พันธุ์แล้วจ้ะเพื่อนๆมายก อันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทมีรอดแล้วนะจ๊ะมีรอดแทงมาไหมป้าอ้อยตัดใบทิ้งไปเมื่อกี้ดึงใบทิ้งใบมันเรื่อง มันไอ้นี้นี่นะจ๊ะศิลาหุ้มทอง200 บาทใส่แม่พันธุ์แล้วจ๊ะ ต่อไปอินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆ อินทรชิตคือลูกของทศกัณฐ์เพื่อนๆแถมด่างด้วยนี่ ด่างให้ไหมจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ด่างอินทรชิตหน้าทอง ไม่ใช่ซี่นี้นะพอโตขึ้นไปเขาจะกัดซี่ด่างซี่เลื่องซี่อันนี้นะจ๊ะไม่ใช่ซี่แบบนี้นะแล้วก็จะมีเม็ดซี่ชมพูเลื้อๆ อินทรชิตหน้าทองต้นนี้ฟอร์มกอต้นนี้ มีลูกมีเต้าแล้วนะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่300 บาทนี่อินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆจะเป็นบอนใบสวย ใบสวยใบดกใบยาว แล้วก็อันนี้ด่างด้วยนี่อินทรชิตหน้าทองต้นนี้ด่าง อันนี้มีนามว่าโจโฉเพื่อนๆโจโฉมีลูกแล้วนะมีลูกแล้วนี่เพื่อนๆมีลูกแทงรอดไหมโจโฉเข้าจะกัดซี่คล้ายๆกับยักษ์กุเปลันเพื่อนๆโจโฉจะอยู่ตับซ้ำกกเพื่อนๆจ้าใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่300 บาทจ้ะโจโฉเป็นบอนใส่แม่พันธุ์มีลูกแล้วจ้ะ โจโฉ300 บาท ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเนาะ มันเป็นบอนเก้าจ้ะบอนเก้าป้าอ้อยมีโจโฉมีเล้าปี้จ้ะเพื่อนๆจ้านี่เห็นไหมเล้าปี้ เล้าปี้ค่ายไปแล้ววันนั้นอันนี้คือโจโฉ แล้วต้นเนี้ย มันเป็นบอนเก้า จะว่าซี่กาญจนาแล้วเนี่ยมันเป็นป้ายมันป้ายมันด่างอย่างนี้ด้วยนะเห็นปะ เพื่อนๆเห็นชัดปะ ใบไม้เนี่ยเห็นปะป้ายแดงอย่างเงี้ย มันเป็นบอนเก้าจ้ะมันเมื่อไหนเนี่ย ล่วงลาดอะแต่มันไม่ใช้การมันดำอะ เนี่ยบอนเก้าไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เป็นไม้มีหัวแล้วจ้ะป้าอ้อยข้อที่250นี่ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนี่รอดไม้แทงมาป้ายแดงเฉยเลยเห็นปะตรงปลายนี่ป้ายแดงนี่ป้ายแดง เพราะว่ามันไม่ใช่ล่วงลัดล่วงลัดการมันต้องเป็นซี่อย่างนี้อันนี้มันการดำอ่ะการดำจ้ะนี่เนาะป้าอ้อยก็ไม่รู้เพราะเขาบอกบอนเก้าไม่รู้ชื่อแต่ไม่ใช่ซี่กาญจนา พิเศษนะไม่ใช่ ไม่ใช่ล่วงลัดชพฤกษ์เพื่อนๆมันเป็นบอนเก้าวางไม่ได้นะวางนี้ก่อน ต่อไปอันนี้คือจุลพลจ้ะเพื่อนๆจ้าจุลพลนี่เห็นไหมจุลพลนี่ใครจะรับจุลพลไซส์นี้ไซส์ตั้งแม่อันนี้อยู่ที่230 บาทจ้ะจุลพลบอนเก้าห้ายักษ์ อยู่ตับ พุทธประวัติเรื่องอะไรอะ ที่เขาเป็นบทอะไรอะบท ที่มีบทเขาเรียกบทอะไรนะ พูดไม่ถูกก็จะมีจุลพลมหาพล อะไรนั่นแหละ เป็นกันนั่นแหละตามพุทธประวัติน่าจะใช้เนาะเพื่อนๆถ้าไม่ผิดถ้าจับไม่ผิดนะจ๊ะจุลพลต้นที่หนึ่ง ต่อไปจุลพลต้นที่สองนี่ก็ต้นที่สองนี่อันนี้จะใบใหญ่หน่อยเตี้ยหน่อยทรงพุ่มก็230เหมือนกัน นี่ใบจะใหญ่หน่อยเตี้ยหลายพุ่มซี่เขาจะไม่ค่อยสวยเพราะมันอยู่ในล้มไงบ้านตาในล้มเดี๋ยวพอได้โดนแดดนิดเดี๋ยวเขาก็จะกัดซี่เป็นซี่แดงสวยนะจ๊ะเป็นเม็ด ซี่สวยอันนี้ซี่มันอยู่ในล้มไง ตอนนี้ป้าอ้อยก็ เอามาไม่ได้เอาออกมาข้างนอกอันนี้ทศกัณฐ์ใบเรื่องตัดทิ้ง ดึงทิ้งเลยเพื่อนๆทศกัณฐ์นี่กัดซี่สวยนี่มีใบเรื่องนี้เดี๋ยวต้องตัดทิ้งมีลูกแล้วนี่มีลูกนะจ๊ะลูกอันนี้ก็เรื่อง นี่มีลูกแล้วทศกัณฐ์ต้นนี้มีลูกสองต้นนะจ๊ะอันนี้ก็ลูกต้นที่หนึ่งอันนี้ลูกต้นที่สองลูกเล็กมีแม่ กัดซี่สวยขนาดนี้นี่เพื่อนๆ ต้นนี้ข้อที่300 บาทเพื่อนๆทศกัณฐ์มีลูกแล้วบรรดายักษ์ป้าอ้อยก็จะค่าย300นี่แหละเพื่อนๆอย่าไปด้อยค่าเขาเลย ก็บอกแล้วเลี้ยงเป็นปีกว่าจะกัดซี่ได้ขนาดนี้นะเพื่อนๆข้าป้าอ้อยพอยุบโผล่มาไหมมาน้าไหมเลยคือน้าซี่แดงทั้งหมดเลยเป็นกระดูกเขี้ยวแล้วซี่แดงข้าวนี้จะจัดจ้านชัดเจนเลยเพื่อนๆจะไม่มีเขี้ยวเท่าไรเลยทศกัณฐ์เขามี10น้าอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ละน้าเขาก็จะไม่เหมือนกันเพื่อนๆแต่ส่งใบสวยเพื่อนๆทศกัณฐ์300 บาทจ้ะใครจะรับก็ ทักป้าอ้อยได้เลย ต่อไปพระนครพระนครอันนี้ใส่แม่พันธุ์ของป้าอ้อยตอนแรกป้าอ้อยว่าจะไว้ทำพันธุ์ แต่นี้ป้าอ้อยก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยพอมาใส่ตู้อบอุ้ยโตขึ้นมาแล้วค่อยชั่วอาท่านความจริงเลี้ยงมาเป็นปีขั้วต้องมีแน่นอนอันนี้ข้อที่250 บาทจ้ะพระนคร นี่พระนคร250ต่อไปอันนี้มีนามว่าพี่เสื้อสมุทร พี่เสื้อสมุทรต้นนี้นี่ใบอันนี้มัน โดนแดดไหม้ไปหน่อยจ้ะใบสวยหนึ่งใบด่างด้วย ใบที่ซ่องก็สวยจ้ะนี่อันนี้ใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทพี่เสือสมุทร200 บาทจ้ะ ใส่แม่พันธุ์แล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าพี่เสือสมุทร พี่เสือสมุทรต้องกัดซี่แบบนี้นะจ๊ะซี่ชมพูแบบนี้นะ กระดูกจะไม่แดงนะจ๊ะจะไม่มีกระดูกแดงนะก้านเขาจะดำนะจ๊ะนี่เห็นไหมกระดูกเขาจะเป็นซี่ชมพูมีจุดซี่ชมพูกระจายแบบนี้คือพี่เสือสมุทรก้านซี่ดำนะจ๊ะ พี่เสือสมุทรจ้ะ นี่ อึ๊บ ต่อไป ต้นนี้ ชื่อก่อน อ๋ออันนี้มีนามว่าธาตุบางแก้วจ้ะเพื่อนๆธาตุบางแก้วนี่ธาตุบางแก้วนะนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาท ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ธาตุบางแก้วนี่นะจ๊ะ250 บาทจ้าใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะสวยอยู่เนาะ เปื้อด่างๆโหเปื้อเปื้อนแต่ไม่ออกแดงเท่าไหร่อันนี้ออกเคี้ยวๆขาวๆอุ้ยแต่ใบไม้ออกมาก็แดงสวยแล้วนะจ๊ะนี่ ธาตุบางแก้ว ต่อไปนางกิรินีเทวีนางกิรินีเทวีเป็นนางสงกรานต์ของปีนี้เอ้ยไม่ใช่นางสงกรานต์วันพฤหัส ปีนี้นางกิมิทาเทวีนี่กัดซี่สวยมาแล้วนะจ๊ะนางกิรินีเทวีต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้าใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์250ต่อไปอันนี้มีนามว่าคุ้นเมืองคุ้นเมืองมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะคุ้นเมืองนี่กัดซี่เป็นแบบนี้จะคล้ายๆพระนารายณ์ป้าบนนทกเลยแต่ทรงใบไม่เหมือนกันเพื่อนๆซี่คล้ายๆกันเลย ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาทจ้ะนี่คุ้นเมือง230ต้นนี้มีนามว่ายักษ์ปักลั่นนี่ยักษ์ปักลั่นเป็นไซส์จะแม่พันธุ์แล้วนี่ใบไม้เห็นปะนี่เริ่มมีกัดซี่ชมพูซี่อันนี้มาแล้วนะจ๊ะนี่ ยักษ์ปักลั่นนี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาทใส่แม่พันธุ์ยังไม่ปลายยังไม่ด่างถ้าด่างถ้าปลายก็300เลยจ้ะเพื่อนๆแต่นี้ยังไม่ด่างไม่ปลายข้อที่230เป็นไซส์แม่พันธุ์จ้ะ อันนี้มีนามว่าอัมพรเพื่อนๆ อัมพรฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ อันนี้คือแม่ อันนี้คือลูกเพื่อนๆ ใครจะรับกอนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาท ไอ้โคกก็มันชอบมาแวกนอนจังเลยนี่เพื่อนๆ อัมพรกอนี้230 บาท เพื่อนๆก็ไปเลี้ยงต้อยลูกเอาเพื่อนๆ มันเป็นบอนไอ้นี่นะจ๊ะแต่ก่อเก่ง ใช่อัมพรเป็นบอนแต่ก่อเก่งสวย เป็นบอนที่สวยนะจ๊ะ อึ๊บ ต่อไป อันนี้มีนามว่าซับเซตที่เพื่อนๆ ซับเซตที่อันนี้ใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทดู ซี่ซับเซตที่นี้สวยมากนะจ๊ะบอนซี่นี้ ใบเขาจะใหญ่แล้วสวยกัดซี่สวยนะจ๊ะ250จ้า ต่อไป ใบเรื่องก็ดึงทิ้ง เพื่อนๆ อันนี้มีนามว่าพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะอยู่ตามพุทธประวัติเหมือนกันจะบอนมีกาบมีแข้งแบบนี้เนาะ ต้นนี้ใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยก็ข้อที่250 บาทเหมือนกันจ้ะ250 บาทนี้นะจ๊ะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวแล้วก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจ ก็โทรหาป้าอ้อยได้ที่0981313432นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยใครสนใจต้นไหนก็ทักป้าอ้อยมาได้เลยป้าอ้อยก็ยังจะมีบอนซี่ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆอยู่ทุกวันเลยจ้ะ ถ้าป้าอ้อยว่างป้าอ้อยก็ให้ไป2 วันก็ขอโทษด้วยเพราะว่าป้าอ้อยก็นั่นแหละ ต้องไปช่วยงานศพเข้ามีธุระบางทีมันทำอะไรมันทำไม่ทัน ก็เลยทำคลิปไม่ทันเลยไม่ได้มาเจอเพื่อนๆเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนฝากเพื่อนๆที่เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะจะได้ ป้าอ้อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆดูอีกและใครที่สนใจบอนซี่ป้าอ้อยก็สั่งมาได้นะจ๊ะบอนซี่ของป้าอ้อยโดยมากจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เนาะไซส์ที่แบบเพื่อนๆเอาไปตั้งโชว์ได้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยและช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกมากแล้วบอนซี่ก็อาจจะแบบสวยแล้วล่ะเพื่อนๆใครที่ รับไปก็คงจะไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรแล้วแหละตอนนี้จะถึงบอนซี่เราสวยไปดูแลใบเอาเองเวลาน้ำฝนกระแทกก็แค่นั้น <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นธรรมชาติของมันเพื่อนๆเนาะเราอย่าไปซีเรียส เอาละวันนี้ก็อ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนยังโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยเนาะถ้าป้าอ้อยพูดผิดอะไรไปป้าอ้อยขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า